สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนค่ะก็กลับมาพบกับคุณครูนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์โรงเรียนเทศบาลสามวัดศาลาหัวยางค่ะค่ะสัปดาห์นี้ก็เป็น สัปดาห์ที่สามแล้วนะคะที่เราเรียนรู้กันในรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะเนื่องจาก สถานการณ์การ แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะยังน่าเป็นห่วงแล้วก็ยังไม่คลี่คลายในจังหวัดสงขลานะคะ เราก็ต้องเรียนรู้กันในรูปแบบนี้ต่อไปนะคะจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องเกี่ยวกับหลักของภาษาไทยอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จะมาให้พวกเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะก็คือเรื่องของคำที่มีตัวการันนั่นเองค่ะ สำหรับ คำที่มีตัวการันนะคะเมื่อพูดถึงคำที่มีตัวการันครูก็เชื่อว่านักเรียนหลายๆคน ก็นักเรียนทุกคนนะคะไม่ใช่หลายคนนักเรียนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะคะอ่าการันหรือเครื่องหมายทันตคาตนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูความรู้ จากโปรแกรม PowerPoint กัน นะคะพร้อมๆกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวการัน คืออะไรนะคะอ่าตัวการันคืออะไรความหมายก็คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ด้านบนค่ะซึ่งตัวการันจะสามารถอยู่ระหว่างคำหรือท้ายของคำก็ได้ซึ่งเราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีตัวการันนะคะ โดยส่วนมากแล้วคำที่มีตัวการันจะเป็นคำที่เรานำมาจากภาษาอังกฤษนะคะภาษาบาลีหรือว่าภาษาสันสกฤตค่ะอ่ะเรามาดูคำศัพท์ที่เป็นตัวอย่างนะคะคำที่มาจากภาษาบาลีอย่างเช่นคำว่าเจดีย์ บัลลังก์ สังสงฆ์พยัคฆ์ค่ะคำที่มาจากภาษาสันสกฤตอย่างเช่นคำว่ากษัตริย์คันทรัพย์ทิพย์มนุษย์ และคำที่มาจากภาษาอังกฤษเช่นคำว่าการ์ตูนคริสต์มาสคอนเสิร์ตคอมพิวเตอร์หรือคำว่าเชียร์นะคะสังเกตว่า คำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่เรารับมาจากภาษาต่างประเทศทั้งนั้นเลยแล้วก็มีตัวการันอยู่ทุกคำเลยนะคะแต่ในภาษาไทยค่ะจะมีตัวการันด้วยแต่ว่าตัวการันนั้นไว้เพื่อรักษารูปเดิมของคำศัพท์ในภาษาเดิมเอาไว้ค่ะเพราะหากว่าเรานำตัวการันออกค่ะความหมายของคำเนี่ยก็อาจจะคลาดเคลื่อนหรือเปลี่ยนไปได้ อ่าเรามาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่าทนนะคะคำว่าทนเนี่ยความหมายก็คืออดกลั้นได้ นะคะทานไว้ได้ อันนี้เป็นคำกริยานะคะถ้าคำว่าทนมีตอเต่าการันความหมายก็คือฟัน เป็นคำราชาศัพท์นะคะความหมายจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าพันค่ะพันหมายถึงเรียกจำนวนสิบร้อยนะคะเป็นคำพิเศษนะหนึ่งพันนั่นเองวงหรือรัดโดยรอบด้วยสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นสายเกี่ยวกันยุ่งเหยิงเป็นคำกริยานะคะถ้าพันพันที่เขียนมีทอทงสระอุแล้วก็การันความหมายก็คือเชื้อสายพวกพ้องเป็นคำนามนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูลักษณะของตัวการันนะคะ พยัญชนะที่เติมไม้ทัณฑฆาตหรือว่าการันเนี่ยได้เอ่อเรียกว่าตัวการันเนี่ยได้แก่เนี่ยค่ะพยัญชนะเหล่านี้ อ่าครูนำตัวอย่างมาให้นะคะว่ามีตัวอะไรบ้างที่มีการันแล้วให้นักเรียนสังเกตนะคะบางคำเนี่ยจะมี พยัญชนะตัวเดียวการันตัวเดียวนะคะ บางตัวก็จะมีพยัญชนะด้วยมีสระด้วยอย่างเช่นตัวนี้นะคะทอทงมีสระอีด้วยค่ะแล้วก็มีการันอีกทีหนึ่งหรือจะมีพยัญชนะสองตัวอยู่ด้วยกันนะคะตอเต่ารอเรือการันตอทหารรอเรือการันดอเด็กรอเรือการันอ่ะสังเกตลักษณะของการันตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูค่ะว่าคำที่มีไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันจะแบ่งออกได้เป็นสามชนิดด้วยกันนะคะหนึ่งคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับเนี่ยไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ซึ่งพยัญชนะนั้นอาจจะอยู่ท้ายคำหรือไม่ได้อยู่ท้ายคำก็ได้ค่ะ จะไม่ออกเสียงจะอยู่ตรงไหนบ้างอย่างเช่นคำว่ามโนรา มโนรามีหอหีบอยู่ท้ายคำแล้วก็มีการันนะคะอ่านว่ามโนราหอหีบตัวนี้ไม่ออกเสียงค่ะเพราะมีตัวการันอยู่ข้างบนนะคะนักขัตตะฤกษ์คำว่าฤกษ์ฤกษ์นะคะสอฤาษีจะไม่ออกเสียงนาฏศิลป์ตัวปอปลาการันไม่ออกเสียงค่ะสองคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับก็คือไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับและถ้ามีพยัญชนะซึ่งไม่ใช่ตัวสะกดอยู่ข้างหน้าก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้าด้วยค่ะ อ่าเช่นพระอินทร์เนี่ยพระอินทร์มีสองตัวนะคะทอทหารและรอเรืออ่านว่าพระอินทร์ก็ไม่ออกทั้งทอทหารและรอเรือค่ะแต่จะออกว่าพระอินทร์คำว่านันนันตัวนี้ทอทหารกับเอ่อนอหนู เอ่อการันนะคะจะออกแค่นอไม่นอากาศนอนันเท่านั้นนะคะภูมิศาสตร์ออกเสียงภูมิศาสตร์ตัวที่ไม่ออกเสียงตอเต่ารอเรือการันทั้งสองตัวไม่ออกเสียงค่ะ ต่อไปข้อที่สามคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับไม่ออกเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ที่มีสระและไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะเช่น ลิขสิทธิ์อ่าจะมีสระอยู่ด้วยลิขสิทธิ์นะคะ มีทอทงสระอิแล้วก็การันแต่ไม่ออกเสียงนะคะ บริสุทธิ์ทอทงสระอิการัน อ่าทอทงสระอิการันเนี่ยไม่ออกเสียง บาททบงอ่านว่าบาททบง สอเสือสระอุการันจะไม่ออกเสียงนะคะ มาดูเกร็ดความรู้ที่คุณครูแถมให้นิดนึงนะคะ ไม้ทัณฑฆาตก็คือเครื่องหมายค่ะถ้าตัวการันก็คือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงเราเรียกไม้ทัณฑฆาตว่าการันแต่ คำที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่อ่ะเราเรียกว่าตัวอักษรที่มีการันก็จะไม่ออกเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ฝึกอ่านคำกันนิดนึงอ่าคำที่คุณครูให้มานะคะ อ่า เป็นการันทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกอ่านกันนิดนึงนะคะอ่ามีคำว่าการ์ตูน เกณฑ์ รถยนต์นักเรียนอ่านตามไปพร้อมๆกับครูด้วยนะคะคอมพิวเตอร์เจดี สวนสัตว์ ช็อกโชว์ซื่อสัตย์ ทุกข์ โทรทัศน์โทรศัพท์นาฏศิลป์นิมนต์นารายณ์บทประพันธ์บัลลังก์โบสถ์ประดิษฐ์ ปอนประสงค์ อารักษ์ อานิสงส์ มาโนดพิพิธภัณฑ์มโนราแปลพักพระจันทร์ศิษย์สูงศักดิ์นักเรียนฝึกการอ่านออกเสียงไปแล้วก็ ลองสังเกตนะคะว่าแต่ละคำจะมีตัวการันอยู่ที่ตำแหน่งใดนะคะ บางคำก็จะมีตัวการันอยู่ระหว่างคำนะคะบางคำจะมีการันอยู่ท้ายคำ นะคะและแต่ละคำเนี่ย บางคำก็จะมีตัวการันแค่ตัวอักษรแค่ตัวเดียวบางคำอาจจะเป็นสองตัวนะคะและบางคำก็มี สระด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะแบ่งได้สามประเภทอย่างที่เราดูไปแล้วนะคะ นี่ก็คือความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวการัน นะคะเดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งคุณครูจะมี ใบความรู้ นะคะเรื่องของตัวการันให้นักเรียนดูด้วยนะคะคุณครูสรุปมา ในใบความรู้อันนี้นะคะ ดูว่ามีความหมายของการันคืออะไร นะคะลักษณะ แล้วก็ตัวอย่าง นะคะแบ่งได้เป็น สามชนิดอย่างที่เราดูไปใน PowerPoint แล้วนะคะก็ มาสรุปไว้ในใบความรู้นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะมี นะคะใบงานนะคะสุดท้ายก็คือ เอ่อ จะให้นักเรียนได้ดูใบงานด้วยนะคะ อ่า ใบงานเรื่องคำที่มีตัวการันอันนี้นะคะจะมีมาให้นักเรียนทั้งหมดสี่ตอนนะคะเอ่อตอนที่หนึ่งจะให้นักเรียนเลือกคำที่ให้มานะคะแล้วก็ ไปใส่ในประเภทของตัวการันให้ถูกนะคะ ว่าเป็นตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวเอ่อเป็นตัวการันที่เป็นพยัญชนะสองตัวเรียงกันหรือเอ่อเป็นตัวการันที่เป็นพยัญชนะและสระให้เลือกมาให้ถูกนะคะ ตอนที่สองให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำที่มีตัวการันต่อไปนี้ค่ะให้ถูกต้องมีทั้งหมดสิบข้อเขียนคำอ่านนะคะไม่ยาก แล้วก็ตอนที่สามให้เติม เติมตัวการันให้ถูกนะคะ สิบคำเช่นเดียวกัน เติมให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายตอนที่สี่คุณจะมีภาพมาแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยหาคำที่มีตัวการันให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้ทั้งหมดหกข้อนะคะอ่าดูแล้วก็ไม่ยากนะคะ นักเรียนสามารถค้นหาคำตอบนะคะของคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยได้จากในใบความรู้ที่ครูให้ไป และก็นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะไปเซิร์ชหาใน Google ได้นะคะ หรือ นักเรียนทราบแล้วบางคำไม่ต้องไปเปิดหาที่ไหนก็ตอบเองได้เลย นะคะ สามารถไปค้นหาคำตอบมาได้หลากหลายวิธีนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น ความรู้นะคะ แบบฝึกหัดใบงานในเรื่อง ตัวการันนะคะคำที่มีตัวการันนะคะ ก็ขอให้นักเรียน ไปอ่านทบทวนแล้วก็ทำใบงานนะคะ ส่วน คำตอบนะคะ นักเรียนเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวมาส่งครูใน วันเปิดเทอมได้เลยนะคะ ถ้า เรื่องไหนที่คุณครูสามารถจะเฉลย ลงไปในนี้ได้นะคะ คุณครูก็จะเฉลยแล้วก็ ถ่ายรูป ส่งไปในไลน์กลุ่มให้เราเฉลยแล้วก็เก็บคะแนนนะคะ แต่ในบางเรื่องที่คุณครู ไม่เฉลยพร้อมกัน คุณครูก็จะให้นักเรียนเก็บไว้แล้วก็นำมาส่ง ในวันเปิดเทอมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอการสอนของคุณครูจนจบนะคะ ขอบคุณไปยังผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ